เรามาต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี หนึ่ง ที่คริสพาทุกคนไปชม วิธีทำกระโปะเจ้าเก่าไปบุกโรงงานสูตรลับที่มีรสชาติไม่ซ้ำใคร
และ
และส่วน อี พี ที่สอง เราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนวิธีการทำปลาแห้งสูตรโบราณ
Selah ni.
Keselan belah nah.
Ha, ke selah. Hak ni kita cekik, hak besar kita belah.
Oh. Belah lebih tu nah.
Ha, hak ni kita cekik. Ya itu dia belah kita cekik.
Oh. Hak ni buat balik dak gini.
Hak ni kita bagi suku-suku dah.
Oh, hak ni dak buat lah.
Hak ni belum bagi pula. Buat hari situ, hari kita buat siap tu ke, lepas tu kita tengok je lah berapa-apa.
Oh.
Kita kena, kalau kita nak malam me, kita buat malam me. Kita jual pagi esok, kalau kita nak buat celup salu, hak saat ni dia celup salu eh.
Hmm. Hak tu แดดเดียวนะtu nah. Hak tu ประมาณหนึ่งชั่วโมง
Ha ha ya. Ha.
Oh, kalau ikan kering masing tu pakai malam meh.
Ha malam me, tapi kita dia tak masing anu, kita agak dengan garam bi kena lah.
Buat tak masing kan. Oh, ha ha.
Ha gitu eh.
Oh, belah bek lah. Pak ya kak ya buat ni.
Hmm, hak ni hak cekik hak ni.
Oh, bek tu dikit.
Hak ni belah.
Oh, ni belah-belah bek ni nah.
Ha.
Oh, ya belah bek ni ni. Oh, tu kak เขาทำนี่เร็วมาก โอ้
Kita nak kita bagi dah sebab ya kalau belah dengan cekik tak boleh sekali sebab ya hak ni lambat masing, ni dia dekat masing eh.
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค Kalau ikan buat apa ni? Ikan ikan.
Ha, wi kat ikan pula ada orang ramai beli pula.
Oh. Jadi tak bugi nah.
Ha, ke beli pula situ.
Ah, bek tu.
Dia jual lah dua puluh kok kabak. Kalau pala ikan tu dia jual dua puluh kok kabak tu, dua puluh kok dia jual. Dia rai-rai pula situ.
Oh, ni buat ikan ni. Ah.
Hmm, dia belah baik ni lah.
โอ้ชำนาญมากเลยกะโอเค ตอนนี้น้องคิดก็อยู่ที่กะเขาทำปลาแห้ง ปลาแดดเดียวนะคะ แดดเดียว นี่สวัสดีก้มกะอ่าอีเกะapa ni?
เอคองเนี่ย
Ikan konge, buat ikan kering tak?
อืม
Ah, kak เขาทำปลาแห้งนี่
ปลาแห้ง
อ๋อจะต้องล้างก่อนใช่ไหมแล้วต้องใส่เกลือไหมอะกะ
ล้าง ใส่แล้วใส่ที่นู้น
อ๋อ kak bodoh lagi di tu nah.
ล้างเกลือแล้วเสร็จแล้วจะไปตากแล้ว
Oh. จะไปตากแล้วเขาก็จะไปตากแล้ว ดูสิทุกคน โอ้ ikan ni นี่ อืม
เถอะนะเทน้ำ
อ่ากะเขาเทน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้กะได้ล้างปลาแล้วทุกคน
ก็ไปล้างปลาต่อ
ต่อไปก็ล้างต่อ นี่ล้างปลานี้ต่อใช่ไหมกะ
ต้องให้สุก ไม่มีนี่เกล็ดอันนี้มีเกล็ด
อ๋อ อ๋อกะดูกะจวน
ต้องทำสะอาด
ต้องทำให้สะอาด อ๋อวะกะปะเบนี่กะ
ฮะ
วะกะปะเบนี่
ล้างล้าง
อ๋อล้าง
ล้างล้างให้สะอาด
ก็คือต้อง ต้องเขย่าแบบนี้เหรอ
เออขยะถ้าไม่ขยะเกล็ดไม่ออก
อ๋อถ้าไม่เขย่าเกล็ดไม่ออกทุกคน อ๋อต้องล้างก่อนแล้วทำไม ก็คือไม่ได้ใส่เกลืออะไรทีใช่ไหมคะ
ใส่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใส่เสร็จแล้วแต่พอล้างนี่คือ
เค็มแล้ว เสร็จใส่เกลือเสร็จแล้วก็มาล้างล้างก็ไปตาก
มันไม่ อ๋อแล้วความเค็มมันจะออกไหมอ่ะ
ไม่ออก
อ๋อไม่ออก
ตั้งเวลาแล้ว
ก็คือกิตแช่ไอเกนี่มาเลยเมแล้วก็แกแก
ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียว
ก็คือ อ๋อแดดเดียวก็คือใส่เกลือแล้ว
ใส่เลย
แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่ง
ชั่วโมงชั่วโมงกว่าแล้ว
ใส่หนึ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าประตูมาล้างอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ กะล้างหลายขั้นตอนมากเลยล้างกะ
เออ ต้องสะอาด
ต้องสะอาดเลย
ถ้าไม่สะอาดไม่ได้ เดี๋ยวมันแรงวัน
อ๋อก็เลยถ้าไม่สะอาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวแมลงวัน
ไม่ได้ มันแรงวัน
อืม กะทำกี่ปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีแล้วใช่ไหมทำนี้
เข้าสี่แล้วสามปี
อ๋อ โอ้โหเพิ่งรู้ว่าเขาทำแบบนี้นี่เอง ต่อไปขั้นตอนต่อไปคืออะไรต่อ
ไปตาก
ไปตาก
ยังไม่ถึงเวลาไปตาก
<laughs> เราจะไม่ถึงเวลาไปตากกะล้างก่อน
ล้างให้เสร็จก่อน
นี่ปลาปลาแห้งนี่ ปลาแห้งที่เขากินทอดนี่ นี่ไงนี่ยังไม่แห้งนะคะทุกคนยังไม่ไปตากอีกเดี๋ยวเราจะพาอ่าเดี๋ยวกะเขาจะพาน้องคิดไปตากปลานะคะทุกคน นี่ปลาแห้ง นี่กะเขาล้างก่อน เมื่อกี้เราดูวิธีการล้างปลาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็วิธีการทำอาหั่นปลานะคะเพื่อจะเป็นปลาแห้งแล้วก็ปลาแดดเดียวนะคะทุกคนมาดูทุกคนค่ะอ๋อ นี่ ตากแห้งแล้วนะคะ นี่กะแล้วทำไมต้องต้องตากฝั่งนี้อ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมต้องตากฝั่งนี้อ่ะ แล้วทำไมเราไม่ตากฝั่งขออนุญาตนะ
ไม่ไม่มันไม่แห้งง่าย
อ๋อมันไม่แห้งง่ายก็คือเราต้องตาก
เออ
อ้าแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อดูเขา ดูกะเขาตากทุกคน โอ้ นี่ กี่กิโลอะกะนี่ เป็นตันเลย
นี่ทางนี้ครึ่งกระบะ
กระบะ ครึ่งกระบะ ต้องตากกี่ชั่วโมงอะกะ
ว่าแห้งแห้งสองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
สองสามชั่วโมงจะดูดีดูดีแดดแล้วนะอ่าวันนี้แดดแดดดีแดด
แดดดี
อ่าแดดไม่ค่อยมีแบบตัว ถ้าฝนตกตากได้ไหม
นะ
<laughs> ฝนตกตากได้ไหมกรู้เยอะทุกคนไง
อ๋อตากไม่ได้
อ๋อตากไม่ได้
ไม่ตากเลยเดี๋ยวขึ้นนอน
เมื่อกี้ฝนตกตักไม่ตักได้ตักฝนเลย <laughs> ไม่ใช่ปลาแห้งสิ
เจ็บปะ
อ๋อก็เขาตากประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต้องดูที่ปลาด้วยนะคะว่าปลาแห้งก็ ยกได้เลย
เออถ้าอยู่อยู่อยู่ที่แดดแหละถ้าแดดร้อน
ดูที่แดดด้วยแดดวันไหนร้อนแดดวันไหนไม่ร้อน ถ้าแดดวันนี้ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนโอเคใช่ไหมแห้งไหมถึงสองชั่วโมง
แห้งแห้ง
เดี๋ยวจะมาดูสองชั่วโมงจะแห้งไหม อ๋อแต่แดดจัดแห้งเลยเหรอ อ๋อ อ่า <laughs> กะพูดอยู่ ดูนี่นี่กะเขาทำปลานี่ อ๋อ เก่งกะปะนี่กะนี่
ปลาราคาภาษากุลาว่านาโกปลานาโก
อิเกนาโกถ้าภาษาไทยอ่ะ
ปลาแดง ปลาแดงปลาอะไรไม่รู้
ปลาแดง <laughs> ปลาแดง
ไม่รู้เลย ขายนั่น
นี่ก็ตักกันอย่างนี้นะคะส่วนปลานี้ อันนี้แดดเดียวเหมือนกันใช่ไหมคะ ร้อนมาก